ทุกคนก็น่าจะรู้อยู่แล้วสำหรับเกม fc Mobile ถ้าคุณมีกองหน้าที่ดี กองหน้าที่จบคม กองหน้าที่เร็ว คุณจะมีผลดีมากๆสำหรับทีมของคุณนะครับ แล้ววันนี้ผมจะมาแนะนำนะครับ กองหน้าที่ผมเจอแล้วอันตรายมากๆนะครับผมรอไปติดตามชมในคลิปเลยครับผม Let's go ฮะวันนี้ผมมีเพจเติมเกมราคาถูกมาแนะนำต้องนี่เลยร้าน Elastic Shop ร้านเติมเกมมือถือออนไลน์ราคาถูก เปิดให้บริการ 24 ชั่วโมงสำหรับใครที่สนใจเติมเกม FC Mobile หรือจะเป็นเกมอื่นๆอีกมากมาย มีให้บริการสำหรับใครที่ชอบเติมเกมราคาถูกๆแบบนี้นะครับผมเพจจริงผู้ติดตามจะมากกว่า 80,000 คน รับรองได้เลยครับ ไม่ refund อย่างแน่นอนนะครับ รับประกันนะครับทางร้านบริการดีเติมไวนะครับ ต้องรอคิวด้วยนะครับในการเติมนะครับ ทางร้านจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายนะครับผมถูกกว่าเติมเอง 20-30% นะครับผมช่องทางการติดต่อนะครับก็จะขึ้นไว้ให้ข้างบนนะครับ แล้วก็การชำระเงินนะครับจะเป็นบัญชีของบริษัทเท่านั้นนะครับผมนอกนั้นเนี่ยเป็นเพจปลอมหรือบัญชีปลอมนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม fc Mobile 24 นะครับผมเห็นน้องในกลุ่มเนี่ยเขาตามหากองหน้าแบบตัวเก่งๆ ตัวคมๆกันนะครับผมแล้วก็ส่วนตัวผมเนี่ยเจอกองหน้าแบบสุดๆมาแล้วหลายตัวเหลือเกินนะครับผมบอกเลยว่าแบบที่ผมเอามาในวันนี้น่าจะ top ที่สุดและในเกม FC Mobile นะครับสำหรับตัวที่แบบทั้งคมเร็วเก่งครบเครื่องอ่ะพูดง่ายๆนะครับสำหรับกองหน้านะครับผมก็วันนี้มีทั้งงบน้อยงบแล้วก็งบสูงด้วยนะครับผมวันนี้ครับผมจัดมาให้ 9 ตัวเน้นๆนะครับผมทุกคนก็น่าจะเห็นทั้งรูปปกแล้วก็รูปในตอนนี้อยู่นะครับว่ามี 9 ตัวตัวไหนบ้างนะครับ เดี๋ยวผมมาบอกรายละเอียดแต่ละตัวว่า ในแต่ละตัวนั้นนะครับมีจุดเก่งยังไงนะครับผมตั้งแต่ผมเคยเจอมานะครับเจอกับตัวนะครับเคยเล่นแล้วนะครับผมจะเป็นยังไงนะครับผมเราจะมาเริ่มจากตัวนี้เลยครับตัวเก่าตัวดีตัวเดิมของเรานั่นเองนะครับนั่นก็คือ UCBO นะฮะ UCBO 97 ทางด้านของ TY นะตัวนี้น่าจะ TY นะครับผมตัวนี้นะครับผมก็ถึงความสูงไม่ได้แบบเหนือกว่าคนอื่นมากนักนะครับ แต่นะครับดูเท้าที่ถนัดครับขวา 5 ซ้าย 5 พลังงาน 4 ดาวครึ่งนะครับวิ่งได้ทั้งเกมแน่นอนนะครับแล้วก็ทัช skill 4 ดาวด้วยนะครับและจุดเด่นของเขาเนี่ยก็คือทั้งความเร็วนะครับการจบสกอร์ดีนะครับถ้าได้แตะหรือหลุดไปเนี่ยไม่มีใครตามทันแน่นอนนะครับผมหลังจากที่ผมเคยได้เจอมานะครับ UCBO แนะนำเม็ดอะไรดี UCBO นะครับผมจะแนะนำเป็นเม็ดแดงเม็ดส้มเลยครับผมถ้าใครแบบอยากเก่งๆนะครับเม็ดแดงเม็ดส้มนะครับเม็ดม่วงยังไม่เท่าไหร่นะครับต้องเม็ดแดงนะครับผมบอกเลยว่าแม่งโคตรเก่งนะครับผมสำหรับ UCBO นะครับผมหน้าตารูปร่างก็ลักษณะก็จะประมาณนี้นะครับผมเรื่องของ stat นะครับก็จะแบบโหดมากๆเลยนะครับสำหรับ UC นะครับก็ความเร็ว100 up ขึ้นนะครับการยิง100 up ขึ้นทุกอย่างนะครับผมก็จะประมาณนี้นะครับความว่องไวอะไรต่างๆนะครับดูคุณสมบัติของตัวนี้ครับก็คือ เท่าที่ให้มาก็คือเหนือชั้นนะครับยิงไปดูที่ไกลนะครับแล้วก็เลี้ยงเร็วนะครับผมตัวนี้ก็ยิงไกลได้ดีนะครับผม100 up เลยนะครับผม stat ค่อนข้างที่จะหรูหรานะครับผมเรื่องของราคาในเม็ดแดงนะครับผม ผมคิดว่าไม่ได้สูงมาก 150M ถือว่าจับต้องได้นะครับสำหรับยูเซนะ จัดกันได้นะครับ เม็ดส้มเม็ดแดงเนี่ยไม่ถึง 200M แน่นอนนะครับผมจัดกันได้ครับสำหรับ UCBO นะครับแนะนำเลยนะครับตัวนี้นะครับถ้าสายตอกนะครับบอกเลยว่า ตอกเป็นหลุดนะครับผมสำหรับ UC นะโอเคมาดูตัวต่อไปนะครับผมจะไล่ระดับราคาขึ้นมาแล้วกันนั่นก็คือ ดากิสนี่ครับผม ดากิสนะครับจากสกอตแลนด์นะครับผมตัวนี้นะครับผมแนะนำเหมือนเดิม แนะนำเป็นแดงเม็ดแดงเม็ดส้มอะไรประมาณนี้นะครับเพราะว่า เม็ดแดงเม็ดส้มเนี่ยจะเก่งทุกตัวเลยจริงๆนะครับผมเพราะว่ามันจะเพิ่มทั้งเลเวลนะครับผมเพิ่มทั้ง stat อะไรต่างๆของตัวนักเตะนั้นๆนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูข้างในครับข้างในตัวนี้ครับขวา5ซ้าย5นะฮะพลังงาน4ดาวครึ่งแล้วก็ทัช skill 4ดาวนะครับผมเรื่องของ stat นะครับก็จะมีประมาณนี้ครับความเร็วเร็วมากนะครับผม ถึง stat แค่นี้แต่เร็วมากนะครับในเกมนะครับผมก็ประมาณนี้ครับผมการเลี้ยงบอลอะไรต่างๆนะครับ ความว่องไวอะไรต่างๆ100 up ขึ้นนะครับผม173เซนติเมตรน่าจะเตี้ยกว่ายูเซไหมหรือเท่ากันวะ ผมจำไม่ได้นะครับแต่ว่าคุณสมบัติเยอะมากนะครับเหนือชั้นยิงประตูที่ไกลแล้วก็ยิงไซก้อยแล้วก็เล่นเพื่อทีมนะครับสำหรับดากิสนะครับผมตัวนี้ราคาไม่แพงเหมือนกันนะครับผมสามารถจัดได้แค่ 132M แต่แนะนำเป็นเม็ดแดงแล้วกันนะครับผมสำหรับดากิสนะ จัดตำนานเลยครับผมช่วงนี้มีแต่ตำนานอ่ะเพราะว่าตำนาน เก่าๆตัวเก่าๆเก่งมากนะครับสำหรับตำนานตัวนี้นะครับเป็นของ TS นะ โอเคนะจัดกันได้นะครับผมสำหรับดากิสนะครับผม แนะนำ ได้มาดูขยับขึ้นไปนะครับนั่นก็คือตัวปัจจุบันก็คือฐานะของตัวของยูโรนั่นเองนะครับนั่นก็คือ ฟานาโด ตอเรสนะครับผมก็สเปนได้แชมป์ยูโรนั่นแหละนี่ครับผมตัวของสเปนนะครับตัวนี้นะครับรูปร่างหน้าตาหล่อเหลาเหลือเกินนะครับผมประมาณนี้นะครับข้อขวา5ซ้าย4นะครับตัวนี้ไม่ได้ขวา5ทับ5ไม่ได้ทับ5ทั้ง2นะครับผมจะเป็นเท้าซ้าย4นะครับสามารถยิงได้เท้าซ้ายเหมือนกันนะครับผมไม่ได้แย่นะ พลังงานนะครับ4ดาวเครื่องครับทัช skill 4ดาวนะครับทัช skill เนี่ย หลากหลายเหลือเกินนี่ครับผม ตัวแรกมีความเร็วมากๆนะครับถ้าแบบได้ตอกหรือแบบถ้าได้หลุดไปเนี่ยบอกเลยว่าไม่มีใครตามทันแน่นอนนะครับเรื่องของการจบสกอร์คมมากนะครับสำหรับตัวนี้แล้วก็มีลูกการโหม่งที่ค่อนข้างที่จะโอเคนะครับ90 95นะครับผมแล้วก็ความสูงก็หุ่นพอดีอ่ะ186เซนติเมตรนะครับผมความว่องไวด้วยนะครับ ดูคุณสมบัติกันนะครับตัวนี้ยิงปั่นโค้งหักแล้วปั่นเนี่ยเป็นอีกหนึ่งตัวนะครับตอบโจทย์นะครับแล้วก็เลี้ยงเร็วนะครับก็คือนั่นแหละความเร็วนะครับผมตัวนี้เช่นเคยครับ เม็ดแดง 270M นะครับหรือเป็นถ้างบน้อยหน่อยก็ ใช้เป็นเม็ดม่วงได้นะครับ101เหมือนกันนะครับผม ถ้าได้เม็ดส้มมานะครับบอกเลยว่าโคตรจี๊ดอะตัวเนี้ยฟาร์นันโด ตอเรสนะครับเห็นน้องๆในกลุ่มนะครับคอมเมนต์มาเหมือนกันนะครับว่าฟาร์นันโด ตอเรสเนี่ยเก่งนะครับผม นี่ก็จัดกันได้นะครับ แนะนำนะไม่ควรซื้อเม็ดเทานะครับผมควรซื้อขยับขึ้นไปเรื่อยๆนะครับเพราะว่า เม็ดเทาเนี่ยกับเม็ดเขียวเนี่ยมันจะราคาไล่เลี่ยกันนะครับมันไม่ได้แตกต่างกันมากนะครับผม โอเคเดี๋ยวเราขยับขึ้นไปตัวที่เก่งโคตรๆนะครับ นั่นก็คือแบบกลัวตัวที่ครบทุกอย่างของ เขาเรียกว่ากองหน้า นั่นก็คือโรนัลโด R9 นะครับผมพลังงานตัวนี้4ดาวครึ่งครับท่า skill 5ดาวเลยนะท่า skill นี่ใช้ได้แบบทุกรูปแบบจริงๆนะครับทั้ง มีความเร็วด้วยนะครับผมจบสกอร์คมมากนะครับการเลี้ยงบอลแบบการควบคุมบอลอะไรต่างๆคล่องชิบหายครับสำหรับ โด9โด R9 นะครับผมคุณสมบัติก็เยอะมากนะครับยิงปั่นโค้งเหนือชั้นเลี้ยงเร็วยิงสายก้อยนะครับผมอัตราการบุกจะเป็นปานกลางแล้วก็ต่ำนะครับตัวนี้ถนัดทั้ง2เท้าด้วยนะ เหมือนเดิมครับผมจะแนะนำถ้ามีโด R9 ร่างใหม่มาบอกเลยว่าราคาตกแน่นอนนะครับผม ถ้าจะแนะนำนะครับแนะนำเป็นเม็ดแดงนะครับเพราะว่าราคา เขียวฟ้าม่วงเนี่ยมันไม่ได้แตกต่างกันมากทุกคนก็ลองไปพิจารณาดูนะครับก็จะมีประมาณนี้แหละมันราคามันไม่ได้ rate ไล่เลี่ยมันไล่เลี่ยกันอ่ะมันไม่ได้แบบราคา rate ต่างกันมากนะครับผมก็จัดที่โดเม็ดแดงหรือเม็ดส้มได้นะครับผม โอเคนะครับเหลือ top 5ของเราแล้วนะครับ top 5ก็จะขยับ มูลค่าเงินของนักเตะเนี่ยขึ้นมานะครับผม ก็ overall แหละก็จะเพิ่มขึ้นตาม overall นะครับผมโอเคนั่นก็คือแกตมุลเลอร์นะครับผมแกตมุลเลอร์หลายๆคนเนี่ยผมเห็น rank สูงๆเนี่ยใช้กันเหลือเกินนะครับเป็นเม็ดแดงเม็ดส้มเม็ดม่วงอะไรต่างๆเห็นมาหมดแล้วนะครับผมสำหรับตัวนี้พลังงาน4ครึ่งนะครับผมแล้วก็ทัส skill 4ดาวเท้าที่ถนัดนะครับผมก็คือขวา5ซ้าย4นั่นเองนะครับผมตัวนี้เก่งยังไงนะครับผมหลังจากที่ผมเคยได้ ลองได้เล่นได้เจอกับมันเนี่ยก็ถือว่าเป็นตัวหนึ่งครับจบสกอร์ดีมากๆนะครับผมเรื่องของการส่องไกลเนี่ยก็เคยโดนมาบ้างนะครับเรื่องของการโหม่งนะครับ แล้วก็ความผิวนะครับผม ตัวนี้ทำได้ดีนะครับยิงปั่นโค้งนะคุณสมบัติแล้วก็โหม่งลูกสมบัติแล้วก็ยิงไซก้อยนะครับสำหรับแกนมุลเลอร์นะครับเดี๋ยวเราพาไปดูราคานักเตะในตอนนี้ เม็ดแดงจัดกันได้ครับ103นะครับใครอยากจัดเลยนะครับแค่ 200M เองลองไปจัดดูนะครับราคาไม่ได้แตกต่างอะไรกันมากเลยนะครับผมตัวนี้เป็นของ TS นะจัดกันได้นะครับเม็ดแดงนะครับผม โอเคนะครับขยับขึ้นมานั่นก็คือวานเบทเทนนะครับผมวานบัตเทนนะครับผมจากเนเธอร์แลนด์ตัวนี้ไอ้เหี้ยแม่งผมเจอเมื่อวานแล้วแม่งเก่งชิบหายเลยสำหรับใครที่เล่นเป็นหรือเป็นสายตอกหรือเป็นสายแบบ หลอกยิงอะไรประมาณนี้หรือใครที่แบบ สายใช้ท่า skill อ่ะผมเจอเมื่อวานแม่งโอ้โหเหี้ยเก่งมากอะ มาโก้วานบาเทนเนี่ยนะครับผมถ้า skill 4ดาวนะครับพลังงาน4ครึ่งนะครับผมเท้าที่หน้าดัดขวาซ้าย5แล้วก็เนี่ยฮะการจบสกอร์มันคมมากๆการควบคุมตำแหน่งการยิงตำแหน่งการหาช่องเนี่ยมันทำได้ดีนะครับผมถึงความเร็วไม่ถึง100เนี่ยแต่ว่าเร็วจัดๆเลยนะครับผมสำหรับตัวนี้นะฮะยิงปั่นโค้งนะครับเหนือชั้นแล้วก็เล่นเพื่อทีมนะครับผมเรื่องของ stat นะ มาดูเม็ดแดงกันบ้าง 300M นะเม็ดแดง 300M เม็ดม่วง 270 นะครับแต่ถ้าดีๆอ่ะแบบถ้าอยากแบบเก่งเลยเม็ดแดงนะครับแต่ว่าถ้า งบน้อยหน่อยก็สามารถใช้เป็นเม็ดม่วงแล้วก็ค่อยทยอยตีเอานะครับผม รับประกันนะฮะเก่งแน่นอนนะครับสำหรับวานบาสเทนนะครับผม โอเคมาดู top 3 สุดท้ายนะครับผมเป็นตัวที่แบบไอ้เหี้ยแม่งเก่งมาก อย่าว่ากูอวยอ่ะแม่งเก่งจริงครับ นั่นก็คือโยฮันคัพนั่นเองโยฮันคัพตัวนี้ถนัดทั้ง2เท้าและอีกอย่างนะครับถ้า skill ของเขา5ดาวพลังงาน4ดาวครึ่งด้วยนะครับทั้งมีความเร็วจบสกอร์ดีแล้วก็ การเลี้ยงการอะไรเนี่ยคล่องมากนะครับผมการความผิวความ เขาเรียกว่า แบบ ครบเครื่องอ่ะนอกจากการโมงอ่ะโมง70เองนะครับผม <laughs> ก็เหนือชั้นนะครับเป็น playmaker แล้วก็ยิงไซก้อยนะครับราคาในตอนนี้ก็300กว่า M เลยนะครับผมแต่ถ้าจะซื้อดีๆเนี่ยซื้อเม็ดแดงเม็ดม่วงเลยนะครับผมจะไม่แนะนำไปในวันนี้ก็คือ เม็ดแดงกับเม็ดม่วงนี่แหละแล้วก็เม็ดส้มเนี่ย3อย่างนี้ควรใช้นะครับผมถ้าใครอยากจะใช้แบบเก่งๆจริงๆนะครับก็ใช้3เม็ดนี้ได้นะครับผมจัดกันได้นะครับสำหรับโยฮันครับร่าง99ของ TS นะครับผม และมาดู2ตัวสุดท้ายนั่นก็คือเป็นไอดอลของเขาแล้วก็เป็น นักเตะมาดริดชุดปัจจุบันด้วยนะครับผมนั่นก็คือคลิยาน เอ็มบัปเป้นั่นเองนะครับหลังจากย้ายไปมาดริดเนี่ยโอ้โห ร้อนแรงมากครับในช่วงนี้นะครับ คนดูก็ 80,000 คนนะครับผม นี่เลยครับ เจ้า หนูความเร็วสูงนะขวาซ้าย4นะครับผมพลังงาน4ครึ่งครับทัชสกิล4ดาวนะครับแล้วก็อีกอย่างเป็นตัวที่มีความเร็วจัดๆความคล่องชิบหายเลยพูดง่ายๆครับผมแต่ว่าถ้า ST เนี่ยผมยังไม่เคยเจอนะผมเคยเจอแต่ LW นะครับผมก็คือปีกซ้ายนั่นเองนะครับที่ผมเคยเจอนะ บอกเลยว่าเก่งโคตรๆอ่ะ ยิงปั่นโค้งครับเหนือชั้นยิงเลี้ยงเร็วแล้วก็ยิงไซก้อยนะครับ เรื่องของเม็ดนะครับผมแนะนำนะครับถ้าใครมีเม็ดไอตัว เม็ดเทาอยู่แล้วเอาตีเอาดีกว่าตีบวกเอาเลยนะครับผมหรือใครที่แบบ งบเยอะจริงๆเนี่ยใช้ได้เลยครับ103นะฮะลองดูนี่ครับผม 1000M แบบถ้วนๆเลยฮะ 1,000 พันพันเลยนะครับผม จัดกันได้ครับสำหรับคิลิยันเอ็มบัปเป้นะฮะ โอ้โหเก่งชิบหายบอกเลย เร็วจี๊ดๆครับนั่นตัวสุดท้ายนั่นคือโกสของเรานั่นเองนั่นก็คือคริสเตียโนโรนัลโดขวัญใจของผมนั่นเองนะครับผมตัวนี้นี่ครับผมครบเครื่องทุกอย่างสำหรับกองหน้าจริงๆนะครับพลังงาน ก็ได้นะครับผมถึงว่าเขาจะแก่แล้วก็เถอะอายุ39นะครับแต่ว่า ถ้า skill ถึง5ดาวนะครับและอีกอย่าง overall 99ด้วย <coughs> นะครับผม ถึงความเร็วเขามีแค่นี้แต่ในเกมมันเร็ว มากนะ จริงๆนะครับ การจบสกอร์คม การโหม่งดีมากๆ การควบคุมบอลก็ใช้ได้นะครับผมแบบ 5 ดาวอ่ะพูดง่ายๆครับถ้า skill 5 ดาวนะครับผมเก่งนะครับทั้งคุณสมบัติเยอะด้วยนะครับฟรีคิกก็ได้เหนือชั้นนะครับยิงไกลก็ดีนะครับเป็น playmaker การควบคุมเกมนะครับหรือเป็นการโหม่งทำประตูที่รุนแรงนะครับผมยิงสายก้อยก็ดีนะครับ สำหรับคริสเตียโนโรนัลโดนะครับก็เปิดยากหน่อยนะครับแต่ผมแนะนำใช้เม็ดส้ม ใช้เม็ดส้มเลยครับเพราะว่า ราคาจากเม็ดแดงมาเม็ดส้มเนี่ยราคามันห่างกันแค่ล้านเดียว ผมแนะนำฮะจัดเม็ดแดงมาใช้แบบ เก่งๆเลยครับเอ้ยจัดเม็ดส้มมาใช้แบบเก่งๆเลยนะครับขอไปคำ ที่พูดแบบรัวๆด้วยนะครับผมจัดกันได้ครับโดเม็ดส้มนะครับ104บอกเลยว่าเก่งสุดๆนะฮะโอเคนะครับผมนี่ก็คือ top เท่าไหร่ไม่รู้ผมลืมแล้วนะครับผมนี่ก็จะเป็นกองหน้าที่แบบโคตรเก่งโคตรอันตรายของ FC Mobile ในณตอนนี้นะครับไม่รู้ว่าอนาคตจะมีตัวอะไรมาอีกนะครับหรือใครที่เห็นแย้งกับผมว่าตัวไหนเก่งกว่านี้นะครับสามารถคอมเมนต์มาใต้คลิปได้เลยครับ ท่านผู้ชมเนี่ยเคยเจอแบบไหนมาบ้างนะครับแต่ผมเคยเจอมาแบบเนี้ย บอกเลยว่าไอ้เหี้ยโคตรอันตรายนะครับอันตรายมากๆเนี่ยลองไปใช้ดูนะครับแล้วคุณจะรู้นะครับว่าเก่งแค่ไหนนะครับส่วนตัวของผมใช้ในเลเคนนะครับเพราะว่าผมมีงบเท่านี้นะครับผมก็ตามสภาพนะครับผมเดี๋ยวอนาคตข้างหน้าก็จะอัพเม็ดส้มขึ้นมานะครับแล้วก็ยาเมาเนี่ยก็จะพยายามอัพเม็ดเหมือนกันนะครับจะอัพเป็นเม็ดแดงเม็ดส้มก็รอลุ้นติดตามชมกันต่อไปสำหรับ EP หลายๆ EP ต่อจากนี้นะครับผมจะพยายามทำคลิปให้ดีที่สุดนะครับผมฝากกดติดตามไปด้วยนะครับแล้วก็ทุกคลิปมีความรู้แน่นอนนะครับสำหรับการเล่นการเปิดแพ็คอะไรต่างๆนะครับผมจะพยายามเปิดแพ็คให้ได้มากที่สุดแล้วก็ให้ท่านผู้ชมเนี่ย ดูแล้วก็เป็นกำลังใจให้ท่านผู้ชมเนี่ยไปเปิดแพ็คแล้วก็ไปเติมที่ร้าน Elastic Shop ได้นะ เฮียแม่งโยงเข้าได้เฉยเลย โอเคนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับขอลาไปก่อนนะครับฝากกดไลค์ฝากกดติดตามแล้วก็ฝากกดกระดิ่งนะครับจะได้แจ้งเตือนคลิปใหม่ๆด้วยนะครับสำหรับใครที่คลิปไม่แจ้งเตือนนะครับผมลงคลิปน่าจะขึ้นฟีดของทุกคนอยู่แล้วแหละนะครับผมก็ ฝากกดหน่อยนะกันฝากกดเข้ามาดูนิดนึงนะครับผมแล้วก็เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับกดไลค์นะครับคนละ1ไลค์ช่วยกันหน่อยแล้วกันนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับผมเจอกันครับผม